น้องเก้าวันนี้ พามาเที่ยวเมืองลพบุรี ที่ไหนนะครับลูก พระราชวังอะไรนะ พระราชวังพระนารายณ์เหรอลูก ใช่ พระราชวังพระนารายณ์ มีตึกเก่าโบราณ นี่พิพิธภัณฑ์ น้องเก้าเข้าไปแล้วนะ ทั้งสองตึกเลย ชั้นบนชั้นล่าง เดินสำรวจหมดเลย น้องเก้าเดินสำรวจหมดแล้ว ไปแล้วเดินไปทางนี้กันต่อ
นู่นแม่พาเดินอยู่หลังนู่นไปนู่น เด็กนู่น้
ขางหลังนู่นมันเหมือนกับเป็น
อะไรเป็นที่พักเป็นบ้านพักเป็น
ใช่แล้วก็เขาไม่ให้เข้าด้วย
เขาล็อกไว้หมดก็มีเป็นทางบัว
มองดูเหมือนกับว่าเป็นอะไรนะ คล้ายๆกับเป็นห้องขังว่ะเหมือนแต่ก่อน แต่ดูแล้วไม่รู้ไม่แน่ใจเนาะ ระวังตกนะครับลูกเดินดีๆลูก
นะ
สูงนะเนี่ย สูงนะ
อันตรายนะเนี่ย
บันไดลงมีทางนู้น เดินไปนู่น เดินไปทางนู้น ไป เดินไปทางนี้ลูก เดินทางนี้
พระนารายณ์
นี่
รัชกาลที่สี่พระนารายณ์
ไม้ราชการนี่สมัยอยุธยานู่น
อ๋ออันนี้พระนารายณ์คืออยุธยา
แต่เมืองนี่บ้านพักท่านอยู่ที่ลพบุรีไง
อ๋อที่ว่าเคยได้ยิน
ใช่คล้ายๆบ้านพักตากอากาศอ่ะเดินมาฝั่งนี้ นู่นเดินไป เดี๋ยวพ่อลงทางนี้ละ ลงไปแล้ว เดี๋ยวพ่อลง ไม่ต้องขึ้นมาลูก ไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมา เดี๋ยวพ่อลงแล้ว
ไปพ่อไปแล้ว
ตรงนี้ เดี๋ยว ไป เดินไปก่อนลูก เดี๋ยวโดนพี่เขา ครับ เดินไป ฮะ เดินวนออกทางเดิมไง มันจะเป็นทางออกทางที่เราเข้ามาฝั่งนู้นอะ เงียบสงบครับ พระราชวัง สวยงามมาก สวยงามมาก บรรยากาศร่มรื่นครับ ใครอยากจะมาเชิญครับ สำหรับคนไทยบัตรเข้าชม 30 บาทเท่านั้นเอง ส่วนเด็กนั้นฟรี โอ้ลูกชายเรียกพ่อแล้วตรงประตูทางออก ป้าเดี๋ยวเราเดินทางเดี๋ยวเรากลับบ้านกันแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้เราเดินก็จะไปทะลุทางออก ทางที่เราซื้อบัตรมา นี่เป็น ลานกว้างที่อยู่ด้านใน ของพระราชวัง ส่วนข้างหน้า ก็จะเป็น พระราชฐานส่วนนอก นี่ครับ โบราณสถานสวยงาม
กระดุมออก เอาออกทำไมกระดุม จะเอากระดุมออก
ก็ลุ่ม ว้า
เสียงน้องเก้า เสียงน้องเก้าตื่นเต้นหรือเปล่าลูกตื่นเต้น ตื่นเต้นไหม ชอบไหมลูก ชอบไหม ชอบไหม ชอบไหมครับ ชอบอ่ะลูก จะพาไปสวนสัตว์ไปแล้วเนาะ เอาแค่นี้แหละวันนี้ เดี๋ยววันโอกาสหน้าค่อยมาใหม่ โอกาสหน้าค่อยมาใหม่ วันนี้กลับกันแล้ว มืดแล้ว อ๋อ นี่ไงที่ดูในผังตัวนี้เป็น ไอ อะไรนะ บ้านรับรอง บ้านรับรอง ตัวนี้อะไรนะไอ ที่ดูในผังจะเป็น ไออะไรนะพระเจ้าเหาเขาเรียกอะไรอะ
เออพระเจ้า
วัง
วังพระเจ้าเหา
บ้านพักบ้านพักไอถ้าเป็น วังพระเจ้าเหา
คนสมัยก่อนก็ตั้งชื่อแปลกนะก็เหมือนรุ่นเป็นลูกเป็นหลานสมัยก่อนก็ตั้งแปลกๆ ไม่มีหรอกก้าวเกิร์
ชื่อแปลกๆชื่อตอนนั้นคงจะเป็นชื่อเพราะสำหรับทางเขา
อ๋อสมัยนั้น
สมัยนั้นนะเนาะ
คน เบิ่งแต่ซื้อบักฮัมสิ
ก้าวมาทางนี้ลูก ทางนี้ลูกมา
ซื้อบักฮัมเนี่ยคนก็มักง่ายก็สถานที่ท่องเที่ยวเขาไม่เคย หนู
ขยะเต็มไปหมด
ขวดน้ำนะก้าวจ่อยเดี๋ยวลูกลงไปเล่นน้ำนั่นน่ะ
ลูก
พาเดินไปทำไมมานี่
เดี๋ยวตกแล้วตก
เดินตกน้ำ
เดี๋ยวตกน้ำพ่อไม่มองเมื่อกี้
อะไรกับน้ำไม่รู้มาพ่อจริงๆไม่รู้เป็นอะไรกับน้ำ
ไม่เอานะลูกเดี๋ยวตกน้ำอย่างนี้อันตรายนะไม่เอานะ
น้ เห็นไม่ได้เลยเป็นอะไรก็ไม่รู้
เป็น
เป็นอะไรเป็นพญานาค ก็เลยชอบน้ำมากยิ่งฝนตกยิ่งชอบ
ก้าวหันหน้ามา ก้าว กับแม่หันหน้าดิ ชักหน่อย พ่อจะถ่ายรูป
ร้อน
อีกรูปหนึ่งน้องก้าวหันหน้ามาหน่อยครับลูก ก้าว หันหน้ามาหน่อยครับ
เก้าหันหน้าพ่อ
หันหน้าหาพ่อหน่อยครับลูก
เอาพ่อเรียก
ก้าว
ดูอ่างบัว
อ่างบัว ไป จะครบ10 นาทีแล้ว ถ่าย มา วันนี้วันหยุด พามาเที่ยวเมืองลพบุรี แต่เสียดายไม่มีลิง ลิงเขาเก็บไปหมดจับไปหมดแล้ว
เข้านี่
เข้าไปดูดิเข้าไปดู เข้าไปในวัง
ว่า
ว้าห้องนี้ไม่มีอะไรเลย ห้องเราเดินออกไปครับไป เข้าไปแล้วเดินออก น้องเข้าเดินออกไปแล้วจะกลับกันแล้ว เอานี่ทางออกอยู่นี่ ทางออกทางนี้ครับมา ไปกวนทางนี้ นี่ เมื่อกี้เราซื้อบัตรตรงนี้ เราซื้อบัตรตรงนี้ก็เดินเข้าตรงนี้ด้านหน้า โอเค พอแล้วครับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว เก้าสวัสดีครับก่อน เก้าบ๊ายบายก่อนก็ได้ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว หันหน้ามานี่ก่อนสิลูก บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บรรยากาศสวยงาม ร่มรื่น